ราดลงไปเลยค่ะ
ตอนไหนกูกินน้ำเนี้ย
เดี๋ยว ถ่ายคลิปก่อน
โดนนี่บ่
แป๊บนึง ถ่ายคลิปก่อนว่า เอาออก <laughs> ออก
โทษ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 
น้ำจิ้มเขาเด็ด โอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ แมงกะพรุนหัวกระสุนค่ะ วันนี้เบียร์ได้มาหนึ่งกล่องนะคะ สั่งมาจากร้านโคตรแซ่บสาขายยโสธรค่ะ ป๊าดพี่น้อง คือหัวใหญ่แท้
นับผลมึงนะ
อู้ หนึ่ง สมัยใหญ่แท้หัวทองกำปั้น สอง
ใหญ่จริง
สาม ป๊าดพี่น้อง สี่ โอ้ ได้มาสี่หัวไหม ตาลาย นึกว่าหาหัว พี่น้องจ๋า เขาลวกมาให้สำเร็จแล้วนะคะ พร้อมกินนะคะ ทุกคนค่ะ เบิง เบิง โอ้โห ใหญ่แห้งอ่ะ โอ้ย เขาตั้งจังไดวะ ตั้งจังสิวะ ตั้งยังไงอ่ะ เออ มาทุกคนค่ะ อ๋อ เขามีน้ำมันงาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยนะคะ
หนึ่งเซตเนาะ
หนึ่งเซตนะคะ เออ เดี๋ยวพี่น้องกับสิท้าว่าจักบาท กล่องนี้เด้อค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลวกมาให้เรียบร้อย คือ คือจัดส่งห้องเย็นมา มาถึงก็คือกินได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ เซตนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย โอ้ น้ำจิ้มนี้รู้เลยค่ะ มะนาวสด เม็ดบักนาวยัง ยังมีอยู่อ่ะ ยังมีอยู่ในซองอยู่เลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ ตัวอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวขอลองชิม เดี๋ยวขอลองชิม อืม อุ้ยเลิศ มาค่ะทุกคนค่ะ แมงกะพรุนหัวกระฉุนค่ะ ดู จิ้มกินกับซีฟู้ด อืม กรอบเหมือนเดิม อืมตัวใหญ่แห้ง
น้ำลายแตก
น้ำลายแตก อืม น้ำปวดปวด อร่อยอ่ะ อืม นะให้อยู่ บัวถนัด <laughs> ราดลงไปเลยค่ะ อืม น้ำจิ้มอร่อย คุ้มนะเนี่ย เพราะว่า เอาให้กินน้ำลาย <laughs> จัดส่งฟรี แล้วก็ได้มันต้องสี่ตัว ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะทุกคน ดู ดู ตัวใหญ่มากนะคะ นี่ราดลงไปเลย อืม อืม กรอบมาก แบบ
โอ้ไหนกูกินน้ำเนี้ย
เดี๋ยว ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปก่อน อืม เดี๋ยวค่อยกิน
โดนนี่บ่
แป๊บนึง ถ่ายคลิปก่อนว่า เอาออก <laughs> ออก
โทษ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 
โอ้ย โอ้ยเพื่อนเนี่ย มาจากพี่น้องจ๋า อู้ ฉ่ำๆเลย อืม
เพื่อกินเสียแท้
อืม
อยากกินน้ำเนาะ
นั่งรอแป๊บนึง ป๊าบพี่น้อง ครับ มันจะปากน้ำคำ น้ำจิ้มเขาเด็ด โอ้ย ถ่ายคลิปอยู่ อืม อ้า อุ้ย จิตจาดอยู่เด้อนี่ สงสัยเป็นพริกขี้หนูแน่เลย โอ้ยเผ็ด
อย่าโดนเด้อ
เผ็ด โอ้เผ็ด เผ็ดตายเลยบัดนี้
ผมเนี่ยกินผู้เดียว
มาค่ะทุกคน บัดที่นี่เดี๋ยวสิกินแบบย่ำด้วยค่ะ น้ำมันงา ฉ่ำๆเลย
อู้มันได้กินเลย
น้ำมันงาฉ่ำๆนะคะ มาจ้าพี่น้อง อืม หอม อืม มา มา มากินน้ำกันมา พี่น้อง น้ำมันงาก็อร่อยค่ะ มัน มันจะมีความหอมๆนะคะทุกคนค่ะ
ให้มันกินหน่อย
นะเบกกินคำนี้ก่อน
เอิ้นข่อยมาคือบ่ค่อยกินบัดนี้
อ่ะฮะ
คือบ่ค่อยกินเอิ้นข่อยมา
มา มา
เออเพิ่นนี่ กินแต่ผู้เดียวเนี่ยเช็ดออกหนึ่ง เออ สวัสดีครับผม